ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
ได ไดอาน่าเล่าทั้งน้ำตาช่วยผู้ป่วยโควิดจนสิ้นใจคาสายโทรศัพท์
แต้วเกือบมีดราม่าอีกโพสต์รูปคู่น้องหมาแต่แฟนๆเบรกไว้ทัน
ชีวิตต้องสู้จอยชวนชื่นปรับตัวเป็นแม่ค้าตลาดนัด
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะอาอยู่ด้วยกันเช้านี้นะคะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นกับข่าวคราวโควิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ
ครับผม
ตอนนี้คนบันเทิงที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มตัวมากๆนะคะ ก็คือคุณได ไดอาน่า แล้วก็มีจ๊ะนงผณีรวมกับคุณนิหน่า
อืม
สุฐิตาด้วยกับเพจเราต้องรอดค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทุ่มเทช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันหนักมากสำหรับทีมเพจเราต้องรอด ที่คอยช่วยประสานเรื่องเตียง แล้วก็ความช่วยเหลืออื่นๆนะคะ ให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นำทีมโดยพิธีกรคนเก่งได ไดอาน่า นักร้องสาวจ๊ะนงผณีและนิหน่า สุฐิตา ล่าสุดไดและก็นิหน่านะคะ ได้เปิดใจถึงการเข้าไปช่วยเหลือคนในช่วงนี้ พร้อมเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นนะคะ คือเธอก็อธิบายว่าอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าผู้ป่วยโควิดทุกคนที่ติดเชื้อต้องเข้าระบบกลาง ไม่ว่าจะส่งรายชื่อไปกี่เพจหรือกี่ที่ สุดท้ายก็ต้องถูกส่งเข้าที่ระบบกลางเท่านั้น ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือพอคนที่ติดเชื้อรู้ว่าตัวเองติดเนี่ยนะก็จะมีอาการแพนิคค่ะ
อืม
ปัญหาที่สองก็คือเรื่องการหาเตียง ซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญที่ยังคงไม่เพียงพอ บางเคสเนี่ยนะคะ เธอเล่าด้วยน้ำตาคลอเลยนะคะ เธอบอกว่าทำมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนเหมือนอยู่กับความตาย เราโทรศัพท์ไปหาปลายสายเสียงทุกคนคือบอก พี่ช่วยหนูด้วยนะ พี่อย่าทิ้งหนูนะ มีเคสหนึ่งคุณยายเขาออกซิเจน drop จนไม่ไหวแล้ว เราก็ได้แต่บอกว่าคุยกับยายนะ ให้ยายหายใจรอรถฉุกเฉิน ให้เปิด speaker เลย บอกให้ยายหายใจเข้าลึกๆ หายใจตามหนูนะ แต่สุดท้ายคุณยายก็เสียชีวิต เราก็รู้สึกว่าทำไมเราช่วยเขาไม่ได้ เคสนี้ก็คือเคสที่ไดคุยกับเขาจนสิ้นลม ได้ยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่ามีหลายเคสที่เป็นแบบนี้ ตอนนี้นะคะรับเคสมา สี่พัน กว่าเคสแล้ว ตนและทีมต้องเข้าเวรกันเพื่อ monitor inbox ที่คนส่งเข้ามา แล้วก็ประสานงานต่อทั้งเคสใหม่และเคสเก่า ตอนนี้เหมือนอยู่ในสงคราม ช่วงแรกนอนไม่หลับเพราะเหมือนได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลานะคะ เก็บเอาไปฝันว่ามีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือขอความช่วยเหลือเต็มไปหมด ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เสียสละมากจริงๆนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมของไดแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังทำงานหนักมากอยู่ตอนนี้ค่ะ
โอ้ฟังแล้วแบบเข้าใจความรู้สึกตอนนั้นเลยอ่ะ
เนาะ จริง แล้วเข้าใจความอารมณ์ความผวาขนาดเราทุกวันนี้เราดูข่าวเรายังดาวเลยอะแล้วเธอต้องคุยโทรศัพท์เธอต้องติดต่อประสานงานอะ
เออ ใช่ ใช่ แล้วคุยจนสิ้นใจอ่ะ
จริงเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
อ้าว สุดยอดเลยครับอ่ะตอนนี้เรามากันถึงข่าวดราม่าของน้องแต้ว
อืม
ที่โพสต์รูปคู่กับน้องหมารูปนี้ไม่ได้พูดถึงที่ไปเดินพาน้องหมาไปเดินนะคือล่าสุดเนี่ยที่มีการโพสต์รูปเนี่ยนะฮะมาดูกันนะฮะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรเรียกว่าสองแฟนคลับอะมีปัญหากันเลยแหละ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม สองฝ่าย
ถูกต้องติดตามครับ อ่ะ ขยับตัวไปไหนก็มีดราม่าตลอดนะครับสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรที่ก่อนหน้านี้นะครับก็โดนดราม่ากักตัวทิพย์หลังจากที่เธอโพสต์ภาพอย่างที่บอกไปนะครับจูงน้องหมาเนี่ยไปเดินบริเวณบ้านในช่วงกักตัว ล่าสุดโดนอีกแล้วนะครับรอบสองเพราะว่ามีชาวเน็ตตาดีเนี่ยเห็นน้องแพน้องแต้วเองโผล่อยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งจนเจ้าตัวเนี่ยโร่ออกมาขอโทษแล้วก็อธิบายการกักตัวความเสี่ยงต่ำ ไม่ชัดเจน เอามาล่าสุดของล่าสุดอย่างที่บอกไปนี่แหละดราม่าอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่น้องแต้วเองโพสต์ภาพแบรนด์สินค้าชื่อดังคู่กับน้องหมานะฮะน้องหมาคู่ใจของเธอเนี่ยแหละแต่ก็ไม่ไหวจริงๆอันนี้เคสนี้ผมว่าไม่มีความผิดแต้วเลยนะ โดนชาวเน็ตเข้ามาแซะบอกว่าดีค่ะดูดีดูไฮโซ luxury มากเปลี่ยนจากสินค้าโฆษณาเนี่ยเป็นรับรีวิวอาหารให้กับประชาชนที่ support คุณมาโดยตลอดจะน่ารักกว่านี้ค่ะ ด้านของแฟนคลับอีกฝ่ายนึงก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็โต้กลับแทนเลยบอกว่าอดไม่ได้ที่จะเข้ามาแซะว่าคนอื่นไม่สบายหรือเปล่าไปหาหมอไหมคะ นะครับแต้วช่วยช่วยเรื่องโควิดเนี่ยมาไม่รู้เท่าไหร่นะฮะทั้งออกสื่อแล้วก็ไม่ออกคนเราเนี่ยมีกระบวนกระบวนการช่วยเหลือที่แตกต่างกันบางคนช่วยรีวิวให้ร้านนู้นร้านนี้นะฮะชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ มาตอบว่าอาจจะจริงค่ะไม่สบายมากค่ะช่วงนี้เนี่ยนะฮะจิตป่วยข่าวสารอะไรช่วงนี้ทำให้เครียดไปนะฮะมันก็ดูมันทำให้หดหู่มันแย่มากก็ต้องขออภัยมาด้วยเออก็น่ารักดีนะคุณนะก็คือสรุปก็คือเคสนี้ก็เคลียร์กันได้นะครับผมก็น่ารักดีฮะถือว่าจบลงไปด้วยดีนะครับ
อืม
แล้วนี่แฟนคลับคนที่ไปไปตอบกลับก็บอกว่างั้นก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะ อย่าไปเสพข่าวมันเยอะต้องพักผ่อนสมองบ้างเออ
ค่ะ มากันที่คุณนาตาลีดีกว่านะคะกำลังเห่อลูกเลยล่ะเพราะฉะนั้นรูปน้องนาตาชานี่เต็มหน้า
ครับ อืม
ไอ จี ของเธอไปเลยนะคะ
ครับ
ลงทีนึงคือเต็มทุกรูปทุกช็อตว่าอย่างนั้นเถอะ
เออ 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 <laughs> น่ารักมากอืม
อุ้ยน่ารักจริง น้องนาตาชาลูกสาวคนแรกน่ารักไม่ไหว จนตอนนี้คุณแม่นาตาลี เจียรวนนท์เหมือนยก Instagram ไปให้ลูกสาวเลยล่ะค่ะ เพราะมีแต่รูปน้องนาตาชาเต็มไปหมด โพสต์รูปรัวๆเลยนะคะ ภาพน่ารักน่ารักเนี่ยบางทีก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก นาตาลีกับสามีฟลุค เกริกพลนะคะ กับสามเดือนที่บอกว่ามีความสุขมากที่สุด เพราะมีลูกสาวมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ เรียกว่าเวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วมากๆลูกสาวแม่นาตาลีพ่อฟลุกนี่น่ารักจริงๆ ยิ่งมองยิ่งเหมือนพ่อกับแม่มาก ถอดแบบกันมาเป๊ะเลยนะคะ โดยนาตาลีก็โพสต์รูปสุดอบอุ่นพร้อมข้อความว่าหนูน้อยนาตาชาวัยสามเดือนมาทักทายคลายเครียดค่ะ เลือกรูปไม่ถูกใส่หมดเลยละกัน ชอบรูปไหนของหนูกันคะ Being a mom is worth every stretch mark, wrinkle and sleepless night หนูทำให้สามเดือนผ่านไปเร็วมาก เป็นสามเดือนที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ชอบตรงนี้มาครบเลยนะ stretch mark ที่พุงก็มา
อืม อ่าท้องลาย
wrinkle
อืมริ้วรอย
ริ้วรอยก็มา
อืมใต้ตาดำอีกงี้แต่หน้าเหมือนพี่ฟุกมากกว่าอย่างว่าเหมือนทางคุณพ่อมากกว่า
เออ อ่าถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อแต่คุณฟลุกนี่ต้องเครียดมากเพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่ธรรมดา
อ่าใช่ อ่า แน่
เอาละนี้เรามากันถึงการสู้ชีวิตนะครับต้องเรียกว่าทุกสาขาอาชีพจริงๆ ผมว่าเจอทุกวิกฤตมาแล้วเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยกระทบวงการบันเทิงมากที่สุดด้วยนะนะครับมาอัปเดตเรื่องของคุณจอยชวนชื่นกันครับ
<laughs> ค่ะอืม
เอานะฮะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตไม่น้อยนะครับเมื่อคุณจอยชวนชื่นนะครับตกงานแบบกระทันหันจนทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนนะครับตอนนี้หันเหมาเป็นแม่ค้ามือสมัครเล่นเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ คุณจอยเผยอย่างนี้นะครับบอกว่าจริงๆอ่ะงานน้อยก่อนช่วงโควิดมาด้วยซ้ำแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมันไม่มีงานจริงๆเราก็จะพยายามดำเนินชีวิตทำให้มันเกิดขึ้นทำให้มันได้นะครับเราก็คิดว่าจะทำยังไงเพราะว่าแฟนพี่เองก็ไม่ได้ทำงานนะฮะตั้งแต่มีลูกปุ๊บนะฮะพี่เองก็คือแฟนเนี่ยก็ต้องอยู่ดูแลลูกและเราก็ต้องเป็นคนที่ออกไปทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเลยคิดว่าจะหาเสื้อผ้าเนี่ยมาขายดีกว่าขายไปขายมามันก็ขายได้ นะครับที่พี่ขายไปก็ไปกับขายกับพี่เทพโพงามพี่เทพเองเขาก็ขายขนมเปี๊ยะอืม
ช่วงนั้นนะคะพี่เทพงานยุ่งถ้าไม่มีดาราคนไหนไปก็จะไม่ค่อยซื้อย้ายที่ขายขายไปขายมาพอบางที่เขาแยกเสื้อผ้ากับขนมคนละโซนพี่เทพก็ไม่ยอมเขาก็เลยเป็นห่วงก็เลยกลับบ้านไม่ยอมขายเลยเราก็เลยคิดต่อหาขนมมาขายจะได้อยู่ด้วยกันก็เลยได้ขายขนมควันทะลักค่ะก็คือพอใส่ปากปุ๊บควันมันก็จะทะลักออกปากออกจมูกขนมก็อร่อยเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาขายโอ้ยขายดีจนแม่ค้าในตลาดนัดเนี่ยเขาก็เมาส์กันว่าโอ้ยพวกดารามาขายของแล้วพวกเราต้องทำยังไง
อืม โอ้โห เออ
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ก็ขายของของพี่หนูแค่มาพาร์ทไทม์ในช่วงว่างๆแค่นั้นเองนี่ก็ถือเป็นเรื่องราวที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆสำหรับคนที่ปรับตัวได้กับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะเนาะ
ครับผม
บางทีมันก็ได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ด้วยบางทีอยู่บ้านไปก็อาจจะเครียดอะไรแบบนี้
ครับ
ค่ะ มากันที่เรื่องราวความสนุกของหวานมันฉันกับเธอโดยอาม ชุติมากับฟิวส์ กิติกรค่ะ เป็นนักทัพนักแสดงนะคะมาร่วม fitting ซิทคอมอารมณ์ดีหวานมันฉันกับเธอสไตล์ลูกทุ่งอินดี้สำหรับคนวัยมันค่ะงานนี้จะเต็มเหล่าศิลปินลูกทุ่งแสดงร่วมกันกับเหล่าดารามากฝีมือทั้งอาม ชุติมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟิลกิติกรนาวกัญญาวีเรไลไลฟ์สดก๊อตสุทธิรักษ์ปูเป้สาวอีสานเวฟและเอกซุปตาอินดี้ชมพู่ภัทรวดีแถมยังเพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกสิบตอนแรกนี่จะใช้ผู้กำกับสิบคน
อืม
ซึ่งแต่ละตอนก็จะมีศิลปินชื่อดังมาร่วมเซอร์ไพรส์อีกมากมายติดตามชมได้เร็วๆนี้
สวัสดีครับผมฟิวกิติกรนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนะครับตัวละครนะครับนักแสดงเรื่องหวานมันฉันกับเธอนะครับก็เรื่องนี้นะครับฟิลก็รับบทเป็นฟิลเลยนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับ character ก็เป็นหนุ่มนักกีฬานะครับมาดขรึมนะครับพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะครับผมอ่า
สวัสดีค่ะน้องอาร์ชุติมาค่ะในเรื่องนี้ก็จริงๆแล้วอ่ะมาแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง
ครับ ครับ
เป็นลุคที่ เป็นตัวเราเลยเป็นลุคบ้านๆนะคะเป็นสาวบ้านนอกก็แบบมีความฝันแล้วก็เป็นเข้าบ้านนอกเข้าเมืองเข้ากรุงประมาณนั้นนะคะก็ส่วนความรักจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยอ่า
แต่เป็นสาวบ้านนอกที่สวยใช่ไหมครับ
เป็นสาวบ้านนอกที่สวยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ